วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง LVMH กันหน่อยนะครับ บริษัทแม่ของแบรนด์หรูเยอะแยะเลยที่เราคุ้นๆกัน จากข้อมูลล่าสุดปี 2024 เนี่ย LVMH จริง ๆ เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ แล้วมันใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ ต้องบอกว่า LVMH หรือชื่อเต็มๆก็ Moët Hennessy Louis Vuitton เนี่ย เป็นกลุ่มบริษัทสินค้าหรูที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ข้อมูลนะสิ้นปี 2024 นะคะ เขามีพนักงานทั่วโลกเนี่ย 200,000 กว่าคนเลย 215,000 คน
โหเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็มีร้านค้าอีก 6,300 กว่าแห่ง แล้วก็ครอบครัวอาโนเนี่ย ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ มีคุณ Bernard Arnault เป็นประธานแล้วก็ CEO ค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะเข้าใจว่ารายได้หลักๆ เข้ามาจากไหน ผลประกอบการเป็นยังไง แล้วกลยุทธ์เขาทิศทางข้างหน้า โดยเฉพาะตลาดเอเชียที่สำคัญสำคัญเนี่ยเขามองยังไง งั้นเริ่มจากกลุ่มที่ทำเงินเยอะสุดเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ กลุ่มใหญ่สุดชัดเจนเลย ก็คือ Fashion and Leather Goods ค่ะ สินค้าแฟชั่นกับเครื่องหนัง
อืม ครับ
อันนี้คิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้รวมเลยนะคะ 48%ปี 2024 เนี่ยทำรายได้ไปประมาณ 4.1 หมื่นล้านยูโร
40,000 ล้านยูโร
ใช่ค่ะ แต่ก็ลดลงนิดหน่อยนะคะ จากปีก่อนประมาณ 3%
ครับ แล้วกำไรล่ะครับ
กำไรเนี่ยลดลงมากกว่าหน่อยค่ะ ลดลง 10%เหลือประมาณ 1.5 หมื่นล้านยูโร แต่ถึงจะลดลงนะคะ ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมาก ๆ แสดงถึงพลังของแบรนด์หลักอย่างลุยวิตตองกับคริสเตียนดิออร์
อืม แสดงว่าแบรนด์หลักนี่ยังไงก็ขายได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแบรนด์อื่น ๆ ในกลุ่มนี้ที่ทำได้ดีด้วยอย่าง Loewe Loro Piana Rimowa พวกนี้ก็โดดเด่นมากค่ะ
น่าสนใจครับว่าถึงเศรษฐกิจโลกจะมีขึ้นขึ้นลงลง แต่แฟชั่นเครื่องหนังระดับท็อปนี่ยังไปได้เรื่อย แล้วจะเป็นกลุ่มค้าปลีกเหรอครับ อย่างเซฟ h ราที่เราเห็นบ่อย
อ๋อ กลุ่ม selective retailing หรือค้าปลีกแบบเลือกสรร อันนี้ก็ใหญ่อันดับ 2 รองลงมาค่ะ ประมาณ 22%ของรายได้ รายได้รวมก็ราวๆ 1.8 หมื่นล้านยูโร โตขึ้นนิดหน่อยค่ะ 2%ส่วนกำไรค่อนข้างคงที่นะคะ ประมาณ 1.4 พันล้านยูโร ตัวที่เด่นมากๆในกลุ่มนี้ก็คือ Sephora เลยค่ะ ยังโตได้ดีเป็นผู้นำร้านค้าปลีกความงามระดับโลกไปแล้ว
ๆ แต่ก็มีส่วนที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างธุรกิจร้านค้าปลอดภาษี DFS เนี่ย ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันจากเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัว แล้วก็การท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่กลับมาเต็มร้อยค่ะ
เข้าใจครับ มาดูพวกของแพงๆ อย่างนาฬิกาเครื่องประดับกันบ้าง กลุ่มนี้แบรนด์ดังเยอะเลย ผลงานเป็นไงครับ
ค่ะ กลุ่ม Watches and Jewelry รายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านยูโร อันนี้ลดลง 3%แต่ที่น่าสังเกตคือกำไรค่ะ กำไรลดลงค่อนข้างเยอะเกือบ28%เลย เหลือ 1.5 พันล้านยูโร
โอ้ ลดเยอะเหมือนกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการลงทุนค่ะ อย่าง Tiffany Co เนี่ยเขามีการ renovate ร้านครั้งใหญ่เลย แต่ในทางกลับกัน Bulgari ก็ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในกลุ่มเครื่องประดับหรูนะคะ แล้วก็โชเม่ก็ได้ออกแบบเหรียญโอลิมปิกที่ปารีสด้วย ก็ถือว่ามีทั้งส่วนที่ต้องลงทุนปรับปรุง แล้วก็ส่วนที่ยังไปได้ดีค่ะ
ครับ แล้วกลุ่มน้ำหอมเครื่องสำอางล่ะครับ
กลุ่ม Perfumes and Cosmetics รายได้ประมาณ 8.4 พันล้านยูโรค่ะ โตขึ้น 2%แต่กำไรลดลงเล็กน้อยค่ะ 6%เหลือประมาณ 670 กว่าล้านยูโร ตัวชูโรงก็ยังเป็น Dior Sauvage นะคะ น้ำหอมผู้ชายขายดีที่สุดในโลกเลย
โอ้โห ตัวนี้ดังจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ Guerlain ก็เติบโตดี เขาเน้นกลยุทธ์การขายผ่านช่องทางที่แบบว่าคัดมาแล้วอย่างดีค่ะ
ครับผม กลุ่มสุดท้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกไวน์ คอนแยก แชมเปญ
ค่ะ กลุ่ม Wines and Spirits อันนี้รายได้ลดลงชัดเจนหน่อยค่ะ 11%เหลือประมาณ 5.9 พันล้านยูโร แล้วกำไรก็ลดลงเยอะเลยค่ะ 36%เหลือ 1.36 พันล้านยูโร
อันนี้ทำไมลงเยอะจังครับ
สาเหตุหลักๆ คือความต้องการมันกลับสู่ภาวะปกติค่ะ หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ที่มันแบบว่าโตมากๆโดยเฉพาะ
อืม
Hennessy Cognac เนี่ย
อืม
ได้รับผลกระทบจากความต้องการในจีนกับสหรัฐที่มันลดลง
อ๋อ เป็นการปรับฐาน
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือพวกแชมเปญนะคะ ถึงแม้ปริมาณขายจะลดลง แต่ยังรักษาส่วนแบ่งตลาดไว้ได้ดีอยู่ค่ะ
พอเห็นภาพย่อยๆ แล้วเนี่ย ภาพรวมทั้งบริษัทล่ะครับ ปี 2024 ตัวเลขการเงิน กลยุทธ์หลักๆ เป็นไงบ้าง
ค่ะ ภาพรวมรายได้ทั้งปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 8.47 หมื่นล้านยูโร ถ้าดูตามที่รายงานเนี่ยลดลง 2%แต่ว่าอันนี้มันมีผลจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ
อ๋อ ค่าเงิน
ใช่ค่ะ ถ้าเราดูแบบ organic growth คือตัดผลกระทบพวกนี้ออกไป จริง ๆ แล้วยังโตได้ 1%นะคะ
อืม ก็ยังถือว่าโตได้
ค่ะ ส่วนกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 1.96 หมื่นล้านยูโร อันนี้ลดลง 14%อัตรากำไรก็เลยลดลงจากปีก่อน แต่มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ กระแสเงินสดอิสระจากการดำเนินงานค่ะ อันนี้กลับเพิ่มขึ้นถึง 29%เป็นหมื่นกว่าล้านยูโรเลย
โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมากทั้งที่กำไรลดลง
ใช่ค่ะ แล้วหนี้สินสุทธิก็ลดลงด้วย แสดงว่าเขาบริหารจัดการภายในได้ดีมากๆค่ะ ควบคุมค่าใช้จ่ายบริหารสต็อกได้เก่งมาก
โหเก่งจริง ๆ ครับท่านผู้ฟังครับ ข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ เลย ฝากกดติดตามช่อง The Money Wealth กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดี ๆ แบบนี้ กลับมาที่ LVMH ครับ แล้วถ้าดูเป็นรายภูมิภาค เอเชียยังสำคัญสุดอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังเป็นตลาดใหญ่ที่สุดค่ะ เอเชียไม่รวมญี่ปุ่นนะคะทำรายได้ประมาณ 28%
ลดลงไหมครับ
สัดส่วนลดลงนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ตามมาติดๆด้วยสหรัฐอเมริกา 25%แล้วก็ยุโรปไม่รวมฝรั่งเศส 17%ฝรั่งเศสเอง 8%ที่น่าจับตาคือญี่ปุ่นค่ะ สัดส่วนเพิ่มเป็น 9%แล้วก็โตดีมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะเงินเยนอ่อนค่าด้วย
อ๋อครับ แสดงว่าเขากระจายความเสี่ยงไปหลายที่
ใช่ค่ะ มีความสมดุลในหลาย ๆ ภูมิภาค
แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญ หรือกลยุทธ์หลักที่ LVMH ใช้สร้างแบรนด์ ให้คนอยากได้ตลอดเวลา แล้วก็รักษาความเป็นผู้นำไว้ได้ครับ
คือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากได้อยากเป็นเจ้าของมาก ๆ ควบคู่ไปกับการรักษาคุณภาพที่แบบว่าดีที่สุดสุดยอดไปเลย
คุณภาพต้องมาคู่กัน
แน่นอนค่ะ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนก็สำคัญมาก เขามีโปรแกรม Life 360 ที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการสร้างประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ ให้กับลูกค้า
ครับ
แล้วก็มีการลงทุนอย่างระมัดระวังนะคะ ควบคุมค่าใช้จ่ายดีมาก ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ นอกจากนี้ก็มีแผนเฉพาะสำหรับแต่ละแบรนด์เลยค่ะ อย่างปี 2025 ก็จะมีลุยวิตอง กลับมาร่วมงานกับทาคาชิ มุราคามิ ศิลปินญี่ปุ่น
โอ้ อันนี้น่าสนใจมาก แฟนๆ รอเลย
ใช่ค่ะ หรือ Fendi ก็จะฉลองครบรอบ 100 ปี ก็คงมีอะไรพิเศษออกมา
สรุปได้ว่า LVMH นี่คือกลุ่มบริษัทหรูที่แบบว่าครบเครื่องมากๆ นะครับ แบรนด์แข็งแกร่งหลากหลาย ปรับตัวเก่ง แล้วก็ยังทำกำไรได้ดี ถึงแม้จะมีปัจจัยท้าทายเยอะแยะ
ถูกต้องค่ะ การบริหารแบรนด์ให้คนยังอยากได้อยู่เสมอ กับการสร้างประสบการณ์เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ค่ะ
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดให้ทุกคนกลับไปคิดต่อแล้วกันนะครับว่าในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วมาก ๆ แบบนี้เนี่ย ความท้าทายสำคัญที่สุดของ LVMH คืออะไร ในการที่จะต้องรักษาสมดุลระหว่างมรดกอันยาวนาน คุณค่าเดิมของแบรนด์ กับการสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ นวัตกรรมใหม่ ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าในอนาคตต่อไป